เรื่องย่อนวนิยาย ถ้าคุณจ้องไปที่ก้นบึ้ง ก้นบึ้งจะจ้องกลับมาที่คุณ อเวจี สิ่งที่มนุษย์หวาดกลัวที่สุดในปัจจุบัน สัตว์ที่ติดเชื้อจากเหวจะกลายพันธุ์เป็นสัตว์ประหลาด และมนุษย์ก็กลายเป็นซากศพที่เดินได้ Lu Tinghan เป็นผู้เฝ้าดูก้นบึ้งเขาปกป้องเหวที่น่ากลัวที่สุดในโลกมาเป็นเวลาสิบปีแล้ว เหวนี้ไม่เพียงแต่น่ากลัวแต่ยังแปลกอีกด้วยทิ้งขยะลงไปไม่กี่วันขยะก็จะถูกฝังไว้ข้างเหวอย่างปลอดภัย เหมือนมีคนเอาจอบมาทิ้งทั้งคืนเพื่อฝัง โยนของเสียอันตรายลงไป หลังจากนั้นสองสามวันของเสียก็จะถูกโยนกลับด้วยความโกรธที่ดื้อด้าน Lu Tinghan ปรัชนี สิบปีต่อมาเขาออกจากตำแหน่งและกลายเป็นนายพลที่อายุน้อยที่สุดในลีก วันต่อมาอเวจีก็หายไปด้วย สิ่งทั้งหมดหายไปและกลายเป็นพื้นที่ราบ คนทั้งโลกตกตะลึงจนกระทั่งวันหนึ่งมีเสียงเคาะประตูของ Lu Tinghan เด็กชายที่มีเขาปีศาจตัวน้อยยืนอยู่นอกประตู ด้วยรูปร่างที่บอบบางและดวงตาที่สดใส เห็นได้ชัดว่าเขากลัวแทบตาย แต่เขาก็ยังดึงความกล้าที่จะพูดว่า สวัสดี ฉัน ฉันอบิส คุณช่วยจ้องฉันต่อไปได้ไหม QAQ เขากล่าวเสริมว่า ผมช่วยคุณฝังขยะได้ทุกวันโอ้ ในช่วงเวลาอันยาวนานที่อยู่ด้วยกัน Lu Tinghan ได้เรียนรู้สองสิ่ง หนึ่ง จ้องมองก้นบึ้งของคุณทุกวันก้นบึ้งจะมีความสุข สอง เมื่ออเวจีมีความสุขมันจะฟีเวอร์มาหาคุณดอกจันนายพลกงเอ็กปีศาจน้อยชู